Super Wow การสวดมนต์ของพวกมึง นี่ <laughs> พอฟังปั๊บนะ วลีแรกก็ซึ้งแล้ว การสวดมนต์ของพวกมึง ไม่ช่วยให้สมองเหี้ยๆดีขึ้นเลย อาตมาขออ่านเต็มๆนะอย่าหาว่าอาตมาพูดหยาบอาตมาไม่ได้พูดหยาบหรอกเขาหยาบกันมา แล้วอาตมาก็จะสื่อให้ฟังดูด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้ด้วยโกรธด้วยเคืองไม่ได้ถือสาอะไรหรอก แต่ว่าเอามาใช้การเป็นสื่อในการที่จะขยายความขยายธรรมะ อธิบายธรรมะต้องฟังด้วยใจดีๆนะที่พูดนี่ไม่ได้ไปส่อเสียดไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้สะใจอะไรอย่าไปสะใจตัวเองนะฟังแล้วมันโอ้โหทำไมมันอย่างนี้เราก็รู้สึกตรงนั้นนะนะ ไม่ช่วยให้สมองเหี้ยๆดีขึ้นเลยพวกมึงก็ยังเห็นต่างกับคนทั้งโลก พวกมึงก็ยังเห็นต่างกับคนทั้งโลก อันนี้เขาไม่พูดไม่ผิดนะ คนทั้งโลกนี่เป็นปุถุชน เยอะ เราก็ต้องเห็นต่างกับคนทั้งโลกอยู่จริงแน่ เพราะพวกเราเป็นคนอยู่ ปลาย พีระมิดอยู่ยอดพีระมิด อยู่ส่วนส่วนบนส่วนแหลมส่วนบน มันก็ต้องน้อย คนทั้งโลกมันต้องส่วนใหญ่ ไล่ลงมาหาฐานพีระมิดใช่ไหม ยอดพีระมิดก็อยู่ไม่มากมันเป็นเรื่องสัจจะคนที่เป็นอริยะเป็นอรหันต์เป็นผู้หลุดพ้น มันจะไม่มีส่วนมากได้ยังไงมันมีส่วนน้อยแน่นอนคุณพูดไม่ผิดหรอกพวกมึงก็ยังเห็นต่างกับคนทั้งโลกมันก็ต้องต่างสิ คุณต้องคิดดีๆนะคุณ Super Wow เข้าใจให้ดีๆนะบอกเออ จริงเนาะ และคนที่ มีจำนวนน้อยเนี่ย คนทั้งโลกจำนวนมากเนี่ยเป็นปุถุชน คนจำนวนน้อยนี่คืออริยชนหรืออรหันต์ คิดดีๆนะเพราะงั้นถ้าคุณยังไปมัว ติดยึดอยู่กับพวกส่วนมากปุถุชนคุณก็อยู่กับ ตีนพีระมิดนั่นแหละ ฐานพีระมิดนั่นแหละนะ พวกมึงก็ยังเห็นต่างกับคนทั้งโลกเขาเห็นว่าดี นะก็เห็นว่าดีที่ ไปถามหนอนที่มันอยู่กับกองขี้ นะเทวดาบอกเอ้ยหนอนเอ้ยเลิกกินขี้ได้แล้วเลิกออกมาเถอะ หนอนก็บอกกับเทวดาหน้าโง่ เอ็งไม่รู้อะไรของอร่อย โอ้ อแล้วก็สบายด้วยขอน กองขี้ที่ขี้ที่อยู่ในส้วม ส้วมแล้วก็เป็นส้วมฐานด้วยนะส้วมฐาน คนส้วมฐานสมัยโบราณไงมีช่องมีไม้เป็นช่อง ขี้ลงไปก็กองถมเบะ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 ลงไปอยู่ตรงนั้นนะ ใครใครไม่ไม่เคยไหมเจอไหมพวกเรามาเจอไหมสมัยโบราณสมัยเก่าๆสมัยเดี๋ยวนี้มันเป็นส้วมซึมส้วมถังส้วมอะไรแล้วมันไม่เห็นละ
อยู่ตามวัด
แต่สมัยโบราณนี่จะมีส้วมแบบเนี้ย อ่าขี้ลงไปแล้วมันก็จะไปกองเบะเบะแล้วก็แมงวันก็จะมาขี้ใส่อาศัยเป็นที่ที่จะเพาะเชื้อเพาะเพาะเพาะตัว ไข่เป็นหนอนออกมาก็กินขี้เนี่ยเป็นอาหารแล้วมันก็เป็นแมงวันเปาะออกไปเต็มไปหมด นะ หนอนมันก็อร่อยตรงนั้นนะ หนอนก็ต้องกินขี้เป็นธรรมดาอยู่ตรงนั้นจะไปไหน นะ เขาเห็นว่าดีพวกมึงเห็นว่าไม่ดีนะ เห็นว่าความ รวยไม่ดีเป็นต้น นะเห็นว่าความเป็นโลกีไปติดยึดลาภยศสรรเสริญโลกีสุขว่าไม่ดีอะไรเป็นต้น พวกมึงก็เห็นว่าไม่ดีเป็นเหี้ยอะไรของพวกมึงนะ ก็เป็นสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลเนาะ